เอาเลยคน
ไม่รู้พวกนี้มาทุกคนเลย
เลยก่อน
โอ้ทุกคน
อ๋อตัวใหญ่เหรอทุกคน
โอ้ทุกคนครับตัวใหญ่ทุกคน
ได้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 เลย
จะได้บางทีจะได้
มาเลย มามันหลอกครับกำลังกินตัวใหญ่เด้อทุกคน
เออใช่ใช่ใช่
เนี่ยทุกคน
หยาบหยาบหยาบทุกคน
มาเลยทุกคน
อันนี้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ด้วยเลย
บางเลยนี่มันกำลังหลอกครับโยม
ซื้อได้แล้วมากับมึงเลย
เนี่ย
หยาบ
โอ้ไม่กูมันมาอย่างกู
ไปน่าทุกคนบอกเร็ว
เร็วทุกคนเลย
โอเคเลยทุกคน เอาเลยเอาเลยบางทีเอาเลยทุกคน
เลยกันทุกคน
ตัวนี้มาทุกคนเลยลุ้นกัน
ดูทุกคนดู
โอเคทุกคนวันนี้เราลงคลองกันแล้ว มาล่าปูดำกับพันเลย
ไม่หลับทุกคนเลยไม่หลับ
หมายรับกับพันเลย
หลับไปแล้วทุกคน
รับไปแล้วทุกคนนะ ยาบไหมไม่รู้ทุกคนยาบไหม
เดี๋ยวไป
ยากยาก
มาเลยกันทุกคนว่าจะได้ปูดำสักตัวไหมกลับมากับพันเลย
ก็เราบอกดูว่า
โอเค เดี๋ยวขอเวลาเดินก่อน <laughs> หยาบ
ต้องเย็ดก็เล่นไหนทุกคน ไม่ทำในป่าทุกคน
ฮะ ฮะฮะเกียร์เลยเกียร์เลย
ทุกคนเด้อ
ฮะ
มันไม่ทุกคนมันไม่
ไม่จ่ายทุกคนเด้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ต้องเล่นไหนทุกคน เลือกรุ่นไหนทุกคน อ๋อเลยโอ้ย ยาทุกคนยา
เอาเลย อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ดูทุกคนดู
รู้
รูปร้อนทุกคน
ไปได้เลย
นี่เถือกร้อยทุกคน
เอาไป
แต่ว่าเกือกน่าจะไปไม่รอดทุกคน
ไปไม่รอดเท่ารังไหม
ไม่ตอนเกือกเลยทุกคน
ไป
เราจะพาบังเล่มา
ต้องเดินแบบพิจารตัวเขาด้วย
มันทุกคนยามดึงตากองอาจารย์เลยว่ารับทุกคน
ในเออเลยวิธีการเดินก่อนเลย
ต้องตุ่มตัวไปหน้าด้วย
มันต้องตุ่มตัวไปหน้าเลย
อย่าเดินจากนั้น
นั่นทุกคนยามทุกคน
หยาบหยาบทุกคนกักรุ่นเลยหยาบ ปันปือทุกคนหยาบมาหยาบมา
แล้วไปรูเดิมไหม
เอา
มีเถือกไหมนุ่มมีเถือกไหม
ไม่มี มากกว่านี้
รุดเดี๋ยวทุกคนเลย
ไปดู
ดูทุกคนวิธีการเดิน น้ำลีนเคียงหัวเขา
จ้า
เลยบางเอียดนู่ตุ้มตัวแล้ววันนั้น
ไป
เรียบร้อย
ยาตรงนี้
ไปเลยทุกคนว่าจะได้ปูดำไหมวันนี้
ยากเลยทุกคนเออทุกคน
หยาบเลยหยาบเลย
โรยนี่เถือกนี่ร้องเลย มันน่าตัวไหนทุกคน
เราเดินมากระหายไงทุกคน
ว่าตามนี้เพื่อนตัวเองทุกคน
ตอนนี้มาเจอแล้ว
เอาทุกคนเอา
มันนอนอยู่ในรูนะครับ
นี่กล้องแทงพี่
ชัดทุกคน
จัดเอาจัดบังยัด
มันอยู่ในรูเอาบางเอียดทำการเลยรูนั้นนึ
เอาตากล้อง มา มันไม่น่าลึกนะลูกนี้เนาะ
ไม่น่าลึก
หลวงด้วยมือไง
มาทุกคนไม้มันครบเลย
เอาเลยบักทุกคนเอาเลยเอาเลยบัง
คอกไม้คอกไม้
มิลล่าเลยตามเด็กเลยทุกคน
ยัดเอาเลย
ทำแดงเลย
ตามเด็กเลยทุกคน
หยาบหยาบหยาบทุกคนหยาบ
อันน่ะยาบทุกคนเด้อ
ยาบยาบยาบเงี้ยรักมาเลยทุกคน
รักไว้แล้วเอาจับบังยัด
เอาน่ะอ๋อมึงเงี้ยเส้นอยู่แล้วมึงนี่มันต้องเฉย
ขึ้นมาเลยทุกคน
เออแต่มึงเงี้ยจับมัน
ดูทุกคนกล้องเทกล้องเท
ฮ่ามันหลอกขาไปทุกคน
โลกาเบ้อ
มันหลอกขาไปทุกคน
อ๋อนวลช่วยนะเตียน
มันหลอกไม่ได้ที่ทุกคน
เอาเลยคุณ
ไม่รู้พวกเมียมาทุกคนเลยคน
เลยก่อน
โอ้ทุกคน โอ
อ๋อตัวใหญ่เหรอ
โอ
้ครับกำลังใจเงี้ยทุ
ทุกคน
้
กคน
ใจได้ใจได้
จะ
นี่ทุกคนมา
ใจได้เลย
ได้บางทีจะได้
เลยมาเลย ไม่มันหลอกครับกำลังกินตัวเงี้ยเดินทุกคน
เออใจใจใจ
เนี่ยทุกคน
หยาบหยาบหยาบทุกคน
มาเลยทุกคน
อันนี้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ด้วยเลย
บางเลยนี่มันกำลังหลอกครับโยม
ซื้อได้แล้วมากับมึงเลย
เนี่ย
หยาบทุกคน
ทุกคน
เนี่ยทุกคนมันกำลังหลอกครับ
มัน
เนี่ยเดี๋ยวให้ในขาลังทุกคน
นั่นดองมันอยู่ชอนอยู่นะ
งั้นนะ ดองอันนั้นปูนิ่มแล้วนี่
นี่ทุกคนเดี๋ยวจะตั้งแง่เลยนะทุกคนนะ
ปูนิ่มปูนิ่ม
โอ้ยเนี่ยทุกคน
นี่ก็เรียกปูนิ่ม
มันกำลังหลอกครับทุกคน เราเป็นคนดีทุกคนเราตั้งมาครับ น้องเล่นเนาะ
ใช่ โอเค
เดี๋ยวพอเราตัดคลิปเดี๋ยวเราคอยเก็บ ยับยับทุกคนยับยับ
เออยับตัวเออยับ
ยับยับเบอร์ตามเงี้ยนี่ยับทุกคน เลยทุกคนมันเขตได้เลยทุกคน
เดี๋ยวเสร็จเลยเดี๋ยวเสร็จเลย
ปล่อยมันน้องเล่นเนาะ
ปล่อยมันใส่ไปในรูปไปเลย
มันไป
เออเห็นดูมันเห็นดูมัน
มันใช้พันต่อไป
ครับ
แล่ทุกคนบางเงี้ยก็ยับอันทุกคน เดี๋ยวเราไปหาดูแล้วทุกคนเนาะ
โอเค ไปทุกคนไป
ตัดเลยไหม มายกทุกคน ไป
โอเค
เหมือนบอกเลยว่าไง
ผมมาแล้วตัวแรกลอกคราบลอกคราบตัวแรก
มึงจะถือไว้ก่อน เดี๋ยวบางเงี้ยกับบางเงี้ยทำการเอง
ไป เอาไป
ลอกคราบตัวแรก
ว้าบางเงี้ยได้เป็นการตรงไหน
เฮ้ยสุดยอด
ยับทุกคนไป
จบแล้วหนึ่งลูกไป
ลอกคราบลอกคราบ โอเคไปรูต่อไป
ไปกล้องมาเร็ว
ไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ
เดี๋ยวผมฟังรู้เนาะ มึงจ่าไปแล้วบอกไปมึงจ่าตาที่กล้องป่ะ เดี๋ยวมึงเงี้ย เขาบอกทำไม
โอเคตอนนี้บังเอียดท่าตัวที่สองแล้วทุกคนหยาบทุกคนหยาบ
เดี๋ยวมึงเงี้ยเปิดต้องไม่เปิด
มาเลย ตัวที่สอง บังเอียดพบแล้วเอาจริงแล้วเดี๋ยวว่า
บางเยียดเอาไปแล้วทุกคนเด้อบางเยียดพอไปแล้ว
ยับทุกคน
มาเลยกันทุกคน
ยาบยาบยาบจริงๆ
เอามึงจะฟากเวน
ไหนรูอยู่ประเภทไหน
กับเต้ากัน
ฮะ
เอาจริงครับมาพอไปแล้วทุกคน
โอเคทุกคนบางเยียดพอไปแล้ว
เดี๋ยว มันจ่ายคอ น่าจะไม่ได้ต้องจ่ายมือเปล่าทุกคน
มา
เย็นทุกคนเย็น
บางเยียดยับทุกคน
จับปูดำมือเดียว
ฮะถุงมือยัง
ตุ้งตาเลยทุกคน
ลงกลับเลย
มัน
โอเค
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นชุดหลับของไงทุกคน
ซับตัวตุ้งเตาเลย
นั่นคือ
มันยายมันขีบทุกคน
มันจะนกไปเลยใช่ไหม
มายายมันขีบเพราะถ้าเราใช้มือเปล่านี่มันยากทุกคน
มัน
นึกว่ามันจะนกไปเลยเพราะว่ามันตุ้งตา
บางเงี้ยลวงตีลงมาแล้วทุกคนอย่างเดียว ยากทุกคน
เอาเยียดเอาเลยทุกคนเด้อเอาจริงแล้ว
รู้ลึกไหมทุกคน
พูดเลยทุกคน
ฮะ
ว้าย
เอาเลยไหม
ดูพลิกเลยทุกคน
โอ้ยจัดเต็มทุกคน
ไหนกันทุกคน
หยาบหยาบหยาบเล่เล่ทุกคนหยาบไหม
ว้าย
เล่ทุกคนเล่
เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึง
มันกี่เว้ย
มามันต้องห้าเหลี่ยมตรงนี้เนาะ
มาเลี่ยมมาเลี่ยม
เพราะว่าทุกคน คนหลวงปู่ด้วยมือเปล่าท่านถึงจะเข้าใจบางคนก็เอาดินยัดเข้าไปก่อน
ใช่
เอาดินยัดถึงก็เอามือถบกับกามมัน พอมันรูมอัพตรงในกามเราก็
อันลังเลยดิ
เฟกทันทีเลย
เออแควกเอา
ออม
หอมลังเลยดิ
นี่กำลังออมอยู่
ดูทุกคนดู รอบนี้นะว่ายักษ์เลยทุกคนเออยักษ์
มันปื้อ
แป๊บนึง เสื้อนี่มีหรือง่ายนี่ปืนนี่
ไม่ปื้อ
ยับ
โอ้มันสีดำอยู่เลยทุกคน
สักออกมา
จากไม่บอกชัดทุกคน
เดี๋ยวทุกคนไปดูเลยทุกคน
ทุกคนดูดูทุกคนดู
มันยากทุกคนจริงๆเลย นี่ถ้าเอาขึ้นมาเลยงั้นคลิปมันสั้น ต้องเลยตั้งหลักเลยกินเนาะก็มึงจ่ากี่นาทีนะแป๊ด
ได้เอา
ไป
เร็วทุกคนเออเอาเร็วทุกแล้ว
เดี๋ยว ไม่ เดี๋ยวมันไม่ค่อยรู้มือแต่ไรเพราะว่า มัน ตัวใหญ่
ตัวนี้เอา
ตัวนี้ยิง
พอเราใช้นี่เราจับไม่ได้ทุกคน มัน เราเสียแล้วไงทุกคน
หมึกเราเลยไหม
มันทุกคน
ดูทุกคนดู
มันทุกคน
นี่กับฝีมือจะยิงทุกคน ก็บอก
งับเลยทุกคน
เอาเลยทุกคนเออเอาเลย
เอาเร็วเอาเร็วจริงเลยหมุดวัวเข้าไปก่อนเลย
นี่คือพรานตัวจริงทุกคน พรานตัวจริงทุกคน
หมุดวัวเข้าไปก่อน
งับทุกคน
เอา
มันจะ ลากออก งับทุกคน
เอาเลยทุกคนเด้อเอาเลย
นี่เลยยิว
นี่ถ้าว่า ไม่ใจร่อง ไม่ใช่มากกว่าร่องคิดนี่ไม่เอาเลย
คน เหยียดกลาเอาแบบนี้แสดงว่าโหลเลือทุกคนตัวหนึ่ง
แค่ไหน
มัน
เดี๋ยวมึงเย็ดเย่งเข้าอันนี้เลยทุกคน
โอเคทุกคนดูเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันว่ามันจะตัวรัก
ยับยับ
ไปไหนได้เร็วตัว
เราไหม
ไม่รู้ทุกคน
นี่ทุกคนดู
ยับยับ
ใจแม่กูดีไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันอนุการ
ไม่ได้ โอเค โอ้แม่กูมันมายากทุกคน
โอ้ย
โอ้
อันน่าอันน่าอันน่า
น่า
อันน่าทุกคนบอกเร็ว
บอกแล้วทุกคนเออ
ของไทยแล้วทุกคน
ทุกคนเออเอาเลย
เอาแล้วเอาแล้วบางเย็นเอาแล้วทุกคน
เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขกันทุกคน
ตัวนี้มาทุกคนเล่ลุ้นกัน
ดูทุกคนดู ตรงสุดแขนมาแล้วทุกคนสุดแขนแล้วจมมาแล้ว ดูทุกคน เอาเลยทุกคนเออ น่าว่ามันจะจับตอนนั้นเอาเจ้า
เดี๋ยวทุกคนขีบแล้วทุกคน
ขีบแล้ว
อู้เดี๋ยวเลยทุกคน
โอเคทุกคนเอา โอเคทุกคนมาเลยมาเลยทุกคนเด้อ
จะกี้
กำลังเดินมาเลยทุกคนเด้อ มาถึงลำไรใหญ่เลยทุกคน
มาเลยทุกคน คมจริงเลยมึงเจ้า
เดี๋ยวทุกคนเด้อเรามีไม่เกี่ยวเลย
เอาเร็ว
ออกเรื่องมาเลยทุกคนเด้อ เอาเลยทุกคน
มีกูกันได้กันนะทุกคน
เออ ปานกันเนาะลงกว่าดี
ต้องร่องมือ อย่างนี้นะ
ยกไม่รถยังไม่มือเล็กมือเดียว
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า ไม่ทันทุกคน
ไม่ทันโอเคทุกคน
เพราะว่าข้างในมันจะเป็นแบบนี้เลย
อ๋ออันนั้นเลย
ทุกคน น่าดำมันเลย
ตัวรับข่าวดิ
โอเค
ของเรา
ปิดไปเลยทุกคน ฮะ เมียรับของอะไร
มา
จริงเหรอ อย่าคัดเด้เด้
เออคัดไม่ได้ทุกคนเนาะ
เฮ้ยไปไป
กองเทตัวใหญ่ ยังหน่อยโลโลมันต่ำมันทุกคน ดูดูดูทุกคนลุ้นดูลุ้นดูทุกคน ยาบไม่ยาบดู
ได้เลยไปเลยไปเลย
ติดไล่รอบนึงแล้ว
จิตไล่รถ
ซาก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 
เอาทักๆนะ เอา
มาเลยทุกคนมาเลย
มาเลยทุกคน
มาเลย
ขึ้นมาแล้ว
เอาป้ารู้เห็นหัวมัน
ว้าว
นึกว่าปูดำ
เรียบร้อยทุก
เรียบร้อย
หยาบทุกคนหยาบ
คน
ป้ารู้ทุกคนเดี๋ยวดุกดิกดุกดิกนี่ป้ารู้ทุกคน
เอากันเร็วป้ารู้
เรียบร้อย
หยาบทุกคน
เรียบร้อยทุกคน
ไม่คุ้มเลย
ไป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 ทุกคน
ไปล้างตัวคนทุกคนหยาบหยาบ
เรียบร้อยทุกคน
โอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาฮากันนะครับ
ไม่เอาห้าเลยเนี่ยต้องบอกเลย
เอายิง
มึงไงเอาไม้ไป